ทำห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ อันนี้ห้องน้ำตรงนี้ก็ห้องน้ำลาขึ้น
เพราะไม่ได้เปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้
โอ้ยไม่โดนแดดเดี๋ยวจะจัดการทำความสะอาด
ทำให้ห้องน้ำอบสามเดือนราขึ้นเลย
นะจ๊ะ อันนี้เราก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะ ผู้ทำเอง อันนี้เป็นลาเต็มเลยเห็นไหมเป็นลาลาไม่ขึ้น เราก็จัดการเลยจ้ะ ขัดเลยจ้ะ ขัดเลยจ้ะ ประหยัดแรงขึ้นเยอะ อันนี้มันเป็นลาหมดเลยนะ มันเป็นเชื้อราหมดเลย มันเป็นราหมดเลยเนี่ย ราขึ้นหมดเลย เครื่องนี้ดิ แต่ว่าเราต้องใส่แว่นกับใส่แมสด้วยนะคะเพราะมันเป็นเชื้อรา นี่ มันจะเป็นนี้เชื้อราดำๆเห็นปะ ขึ้นหมดเลย ขึ้นประตูหมดเลย ตรงประตูฝั่งห้องนอนอ่ะ นะจ๊ะ เดี๋ยวขอขัดราก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทาไอ้ตัว กันน้ำ ทาเพราะว่าทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวถ้าทาตัวกันน้ำมัน มันไม่โดนแดดมาสามเดือน มันไม่ได้ใช้ทำไม่ได้ใช้ เดี๋ยวต้องเปิดประตูฝั่งฝั่งนี้ไว้เนี่ยประตูมันจะมีสองฝั่งประตูฝั่งที่ติดกับห้องน้ำอ่ะห้องน้ำเอ้ยห้องนอนอ่ะประตูฝั่งที่ติดกับห้องนอนอ่ะลาขึ้นเดี๋ยวถ้ากลับไปก็ต้องเปิดประตูฝั่งนี้ไว้ ทางห้องนอนไว้เพราะว่าตรงฝั่งเนี้ยลาขึ้นหมดเลย มันจะเป็นดำๆแต่ได้เครื่องนี้มาช่วย ดีเยอะเลย
หลังจากที่ทำความสะอาดราแล้วนะคะ เราก็จะถึงขั้นตอนการทากาวกันน้ำนะคะ ก็เอากาวมาแล้วก็
โอ้ก็ทากาวกันน้ำนะคะ
เอาแปรงแล้วก็ทาทาทาให้ทั่ว
แต่ไม่น่าจะทา ทาทาไป
เลยนะคะแล้วก็มาดูผลงานกันค่ะ
กาวกันน้ำ ทาทาไปดีกว่าประตูบวม นะเจ๊ อันนี้นะคะหลังจากที่เราทากาวกันน้ำไปนะคะเห็นความเงาไหม วาบ นี่ วาบแวบ โอ้โห อย่างกับรถสปอร์ตเงาวับ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห ไงจ๊ะจากกาวกันน้ำยูนิเจนเหรอ นี่กันน้ำทาปุ๊บ หลังจากขัดล้าออกโอ้โห เงาวับ สวยเลย เหมือนใหม่กิฟ อันนี้ทากาวนี้ด้วยนะคะ หลังจากขัดแล้วแล้วก็แล้วก็กันน้ำด้วย เรียบร้อยเห็นความเงาไหมเงาไหม โอ้โห กริปอ่ะ